สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับข้าราชการพลเรือน ข้าราชการท้องถิ่นนะครับหรือบุคคลในครอบครัวของท่านที่ใช้สิทธิ์เบิกตรงนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบอัตราการเบิกค่ารักษาพยาบาล ได้ที่นี่เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้นะ ก็คืออย่างนี้ครับถ้าเราเบิกตรงปกติก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ในบางครั้งบางทีเนี่ย เราไปตรวจสอบ รักษาพยาบาลตรวจสุขภาพ ในสถานพยาบาลที่ไม่ได้เชื่อมโยง ให้มีการ หัก ในระบบเบิกจ่ายตรงเสร็จสรรพ เราต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนใช่ไหมครับ ทุกท่านก็จะเป็นกังวลว่าเอ๊ะแล้วจ่ายไปได้เท่าไหร่ ได้ใบเสร็จมาเบิกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ ยังมีหลายหน่วยงานนะครับที่เป็นสถานพยาบาลที่ยังไม่เชื่อมต่อระบบเบิกตรง อาทีนี้วิธีการครับเมื่อท่านไป ใช้บริการนะครับหรือบุคคลในครอบครัวท่านก็ตามแต่ที่มีสิทธิ์ เบิกของข้าราชการนะ พอได้ใบเสร็จรับเงินมาแล้ววิธีการตรวจสอบที่ง่ายที่สุดนะ ว่าใบเสร็จใบนั้นจะเบิกได้เท่าไหร่ ท่านก็ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับที่ผมแนบให้ตอนนี้นะ ก็เป็นเว็บของกรมบัญชีกลางนะครับเป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบ อัตราค่าบริการสาธารณสุข ท่านสังเกตที่ใบเสร็จรับเงินที่ท่านได้มานะจะปรากฏ เลขรหัส จำนวนห้าตัวนะครับ พอได้รหัสห้าตัวแล้วท่านก็กรอกตรงนี้นะ ตรงช่องว่าง ผมก็กรอกก่อนหน้านี้หลายรหัสเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองกดให้ท่านดูสมมติผมกดตัวเลขนี้นะครับหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราก็ กดค้นหา ก็เห็นนะครับก็เป็นใบเสร็จที่ใช้ในการ ขูดหินน้ำลายทั้งปากนะครับคือขูดหินปูนนะ อัตราที่เบิกได้เนี่ย ก็คือสองร้อยแปดสิบบาท แต่ผมจ่ายไปพันกว่าบาทเห็นไหมครับ ก็เบิกได้แค่นี้ ถ้าท่านจะเช็ครายการไหน พอดีผมเคยเช็คไว้หลายเลข จะให้ท่านดูเลขถัดไปนะ เช่นห้าห้าศูนย์สองศูนย์ เราก็ติ๊กดูนะครับค้นหา เห็นไหมครับเป็นค่าบริการผู้ป่วยนอกในเวลาราชการก็ห้าสิบบาทอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็เอาไปเสร็จในมือท่านมีครับมีกี่ใบก็รวมกันมานะ แล้วก็ติ๊กไปเป็นการตรวจสอบรีเช็คบางครั้งเจ้าที่การเงินของเราเนี่ย ที่ทำเบิกก็ อาจจะ ไม่รู้สิถ้ามันมีการเบิกหลายใบอาจจะผิดพลาดได้นี่ก็สามร้อยบาทอย่างเงี้ยครับ ใช้วิธีนี้ตรวจสอบคู่กับการทำเบิกของท่าน แล้วท่านจะสามารถทราบเบื้องต้นว่า รายการที่ท่านจ่ายไปทั้งหมดนะครับท่านจะเบิกได้เท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าบางบางยอดเบิกได้น้อยนะครับ เช่นผมไปขูดหินปูนมาเงี้ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่เป็นคลินิกที่เป็นสถานบริการของรัฐแต่เขาเปิดนอกเวลาเงี้ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายส่วนต่างมาอีกเยอะนะครับค่ารักษาของหมออีก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเต็มใจไปรักษาบริการแบบนั้นเพื่อความสะดวกรวดเร็ว แต่พอมาติ๊กเบิกนะครับของกรมบัญชีกลางก็เบิกได้แค่นี้ก็ต้องยอมรับตามนี้นะครับ นี่เป็นข้อมูลที่หลายคนยังไม่รู้นะครับการตรวจสอบค่ารักษาพยาบาลของ ผู้ที่มีสิทธิ์ เบิกข้าราชการนะของตัวท่านเองและบุคคลในครอบครัวนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ